ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งาน K S M E North Expo สองพันสิบสี่ โชว์เหนือ
เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้มีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการกับงาน K S M E North Expo สองพันสิบสี่ โชว์เหนือ โดยได้รับเกียรติจากนายชนะ เพ่งพิบูลย์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานในพิธี ภายในงานมีทั้งหมด หก โซนช็อปสุดชิค ราคาถูกจากผู้ผลิต โปรโมชั่นแรง และลุ้นรับ ไอโฟน หก ฟรี งานจะมีไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ เริ่มช็อปกันได้ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ด นาฬิกาถึง ยี่สิบ นาฬิกา ณ เชียงใหม่ฮอลล์ เซ็นทรัลแอร์พอร์ตพลาซ่า
ฉันขอแนะนำชมรมเครือข่ายธุรกิจ เค เอส อี ภาคเหนือว่าได้เริ่มต้นก่อตั้งตั้งแต่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยการสนับสนุน ของธนาคารกสิกรไทย ได้ร่วมมือกับผู้ประกอบการที่ผ่านการอบรม จัดตั้งเป็นชมรมขึ้นมา โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อให้กลุ่มผู้ประกอบการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ องค์ความรู้และโอกาสในการต่อยอดธุรกิจ
ก่อนอื่นขอกราบเรียนทุกท่านว่าการจัดงานครั้งนี้นะครับเป็นการจัดงานครั้งแรกของชมรมนะครับเป็นความคิดที่เริ่มของคณะกรรมการทุกท่านนะครับที่จะจัดกิจกรรมครั้งยิ่งใหญ่นะครับในการเชื่อมโยงธุรกิจที่มีกว่า หนึ่งพันสองร้อย รายให้เกิดขึ้นนะครับ งานครั้งนี้จะจัด สี่ วันนะครับ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันอาทิตย์ที่ สามสิบ นะครับ
ธนาคารกสิกรไทยได้การได้ให้การสนับสนุนการสร้างเครือข่ายของผู้ประกอบการธุรกิจ เอส เอ็ม อี เนี่ยมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีการจัดโครงการอบรมที่เรียกว่า เค เอส เอ็ม อี Training นะครับซึ่งเป็นโครงการที่จัดขึ้นมีวัตถุประสงค์ที่จะให้องค์ความรู้นะครับแล้วก็พยายามที่จะสร้างเครือข่ายในระหว่างผู้ประกอบการที่เข้าร่วมอบรมกันเองนะครับ
ร่วมงานซึ่งผมคิดว่าเป็นงานสำคัญ และเป็นงานที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับคนเชียงใหม่ และคนที่มาเที่ยวเชียงใหม่ และกลุ่มต่างๆที่อยู่ในภาคเหนือหลายจังหวัด เชียงใหม่เป็นเมืองที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง
สาม สอง หนึ่ง
K S M E North Expo สองพันสิบสี่.